จริงๆเหมือนหน้าร้านน่าจะมีที่จอดนะ
ใช่เพราะ
แต่พวกเราก็ไม่อยากเสี่ยงอะเนาะ
อืมเอามาอยู่ใกล้เปียนี่แหละ
เขาไม่มีใจเลย อ๋อตรงนั้นเป็นนี่นี่ป้ายรถเมล์
เดินไปไหนล่ะคะเนี่ย
เรากำลังจะไปร้านเอ่อ ร้านเขาเรียกร้านชื่อชลธิชานะคะขายคั่วไก่สุกี้แห้งแถวโรงเรียนมาดามเองค่ะไปเราไปลองชิมดีกว่าแล้วก็มีขนมหวานด้วยเพราะที่ฉันหิวมากเลยไม่ได้ทานข้าวเที่ยงเลย มากับฝนอีกแล้วเห็นไหมคะเจ้าสาวไม่กลัวฝน
ล่มเล็กไปไหมอ่ะ
อ๋อ เจออยู่คันเดียวในโลก ของเพื่อนนะคะที่อยู่การบินไทย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างไม่รู้ยังไม่ได้ถามสารทุกข์สุขดิบเพื่อนเลย
จะถึงหรือยังคะ
จะถึงแล้วค่ะตอนแรกคิดว่าเฮ้ยจะกินครัวคุณย่าดีไหมอ้าวเขาปิดเนาะ
อืม
เออ จบค่ะไม่ต้องหา
ไหนสั่งอะไรบ้างคะ
วันนี้นะคะมาดามสั่งสุกี้แห้งค่ะหมู แต่มาดามเป็นคนไม่ทานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วมาตั้งนานแล้วนะตลกเขาเป็นร้านคั่วไก่นะเขาดังคั่วไก่แต่สั่งสุกี้แห้งตลอดเวลาตั้งแต่เรียนแล้วเออจนกระทั่งปัจจุบันก็สั่งอยู่
และ
แล้วครั้งที่แล้วครั้งก่อนๆก็กินข้าวกะเพราด้วยแล้วปิดท้ายด้วยขนมไง
ขนมสั่งอะไรคะ
เขาดังขนมพวกเต้าทึงแปะก๊วยนมสดไงก็กินแปะก๊วยนมสดตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
เออ
ไม่กินเต้าทึงเพื่อนคนอื่นกินเต้าทึงค่ะ ร้านชื่อชลธิชานะคะเปิดบริการ สิบโมงถึงสองทุ่มครึ่ง
อยู่แถวไหนนะคะ
ทางร้านไม่มีวันหยุดแน่นอนนะต้องโทรถามก็ดีเหมือนกันที่เบอร์ตามนี้ค่ะ
อยู่แถวไหนนะคะ
อยู่แถวโรงเรียนนะคะเขาเรียกถนนถนนอะไรเพื่อนทราบไหมคะโรงเรียนแถวบางกระบือ
โรงเรียนอะไรเหรอคะ โรงเรียนอะไรเหรอคะ
<laughs> ไม่อยากเปิดเผยชื่อโรงเรียนอ่ะอายอ่ะโอ
อ๋อโอเคได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
้ แถวบางกระบือเนาะเผื่อใครๆผ่านมาก็เชิญแวะได้นะคะแถวนี้มีของอร่อยมีห้างสุพรีมคอมเพล็กซ์ค่ะโรงเรียนโอเคค่ะสุกี้แห้งก็มาแล้วนะคะเป็นไงคะจานเล็กนิดเดียว
ค่ะ
<laughs> เหมือนตัวมาดามไหมคะคิดว่าห้าคำก็คงจะต้องอิ่มหรือว่าเราสั่งมาเพิ่มแล้วแต่ถึงขั้นตอนการชิมค่ะ ดูสิคะช้อนส้อม not perfect แต่ว่ามันเป็น perfect combination ใช่ไหมคะการผสมผสานที่ต่างขั้วแต่ลงตัวโอ้ยมาดามจะได้คู่แบบไหนเนาะ อยากต่างขั้วกับมาดามมากอะค่ะ ไม่ได้ ตักไข่กินก่อนเลยตรงนี้น่าจะเป็นไข่เนาะ อร่อยเหมือนเดิมแหละทานตั้งแต่เด็กแล้วอะแล้วผักก็เห็นไหมมันจะแบบว่าไม่ไม่สุกมากเนาะสุกี้แห้งเป็นอย่างนี้นะ ที่เชียงใหม่ร้านเจ้าดังอะก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ น้ำจิ้มต้องใส่นิดนึงเพราะว่ามันตัดเลี่ยนใช่ไหม อ๋อฉันกินใจร้อนเหรอ เพราะว่าฉันกินจะหมดแล้วแกเพิ่ง
ตะกะ
แกเพิ่งจะเริ่มกินแล้วฉันหิวอ่ะเริ่มยังคะ
เริ่มนานแล้วอะค่ะ
อ้าวเหรอคะอ้าวไม่รู้กล้องอยู่ทางไหนโอเคมาถึงของหวานแล้วนะคะ เมนูเดิมอ่ะเด็กกินยังไงโตขึ้นกินอย่างนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นสุกี้แห้งจนมาถึงเนี่ยของหวานอันนี้คือแปะก๊วยนมสด รู้สึกความจำแย่ช่วงนี้ ปรากฏว่านมอยู่ในน้ำแข็งอะ นมอยู่ไหนวะ นมอยู่ในน้ำแข็ง ค่ะ เนี่ยค่ะแปะก๊วย อืมนมนมไปอยู่ในน้ำแข็งหมดแล้วอะ
เหมือนเขาเปลี่ยนสูตร
อืมเปลี่ยนไหมคะอ๋อต้องกินพร้อมน้ำแข็งเนาะ
กินแปะก๊วยเยอะๆแล้วช่วยเรื่องอะไรอะ สมอง
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ความสวยนะคะ สมอง
สมองถ้าจะจะสวดต้องสวดมนต์
แต่เราได้แต่เราแต่เราอะได้ยินอย่างนั้นนะแต่เราไม่รู้ว่าจริงเท็จอะแค่ไหนจริงๆเขาบอกว่าใบแปะก๊วยไม่ใช่เหรอไม่ใช่ตัวเม็ดแปะก๊วยใช่ไหมเออเพราะว่ากินเข้าไปรู้สึกไม่ช่วย ตั้งแต่เจ้าที่แล้วแล้ว แต่ชอบแบบเดิมๆดีกว่าเดี๋ยววันหลังพาไปเยาวราชดีกว่าอันนี้ก็คือหมายถึงว่าสูตรเดิมที่มาแบบว่า eat around โรงเรียนเนาะแล้วเดี๋ยวไปต่ออีกอันนึงซื้อของกลับบ้าน วันนี้อากาศดีจังเลยอะค่ะเหมาะแก่การเดินเล่นข้างถนน เหมาะแก่การเดินเล่นข้างถนน
เดินเล่นข้างถนน
รถฉันยังอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ยไปค่ะเดี๋ยวพาไปซื้อขนมเปี๊ยะเจ้าเก่าแก่มาดามกินขนมเปี๊ยะเป็นอ่ะเพราะที่นี่แหละ แนะนำร้านนี้ก่อน ขนมเปี๊ยะมีทั้งหมดห้าไส้นะคะหกสิบบาทเปิดทุกวันเนาะเออเปิดทุกวันมีไส้ดำไส้ดำนี่คือถั่วดำงาดำถั่วดำไส้ดำคือถั่วดำไส้ถั่วไส้ฟักไส้ดำปนฟักไส้ถั่วปนฟักเล็กกลางใหญ่มีหมดเนาะชิ้นละหกสิบ มาดามก็เพิ่งบางทีเป็นไอ้ความรู้ใหม่บางทีไส้ดำไม่เข้าใจนึกว่างาดำวันนั้นคุณพ่อว่าเอาว่าใครเขาจะมาบดงาดำนั่นนู่นนี่ส่วนใหญ่มัน ไอเขาเรียกว่าอะไรก็คงมีแต่ว่าไส้เบสพื้นฐานของขนมเปี๊ยะเนี่ยมันต้องเป็นถั่วเออ
อืม โอเค
ประมาณนี้
วันนี้จะสั่งอะไรคะ
เดี๋ยวจะสั่งที่ชอบมากคือไส้ดำเนี่ยแหละไม่น่าเชื่ออยู่มาวันนั้นอยู่ดีเขาบอกว่ามีไส้ดำมีไส้เดียวด้วยตลกมาที่วันวันมาดามซื้อไปไหว้ก็เลยแบบเออติดใจไส้ดำเอาไส้ดำอันนึงนะคะแล้วก็ฝากคุณแม่เอาไส้โอเคนะคะซื้อเสร็จแล้วค่ะ
อืม
ไส้ ไส้ ไม่ใช่ไส้นะคะ ไม่ใช่ไส้ที่ ไส้ขนมเปี๊ยะนะคะ ที่มาดามชอบคือไส้ดำ แต่มาดามซื้อไปฝากคุณแม่คือไส้ถั่วขาวด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ ชอบมากๆเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร กินที่ไหนก็ต้องกลับมากินร้านนี้ค่ะ ลาก่อนนะคะ
ไหนเอา
ชิ้นละหกสิบบาท
ไหนดูกล่องแพคเกจจิ้งเขาหน่อยว่าจะนะคะ
กล่องน่ารักกล่องน่ารัก มีชื่อออกเสียงลำบากนิดนึง stand-in อ่านแทนค่ะ
อ่านไม่ออกหรอกค่ะ
ชื่อภาษาจีน โง่ หัวเจียง โง่หัวเจียง ประมาณนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะคะ แล้วก็เบอร์เบอร์โทรเนาะ ใครอยากซื้อโทรมาถามก่อนว่าเขาเปิดไม่เปิด มาดามเคยผ่านมาให้คุณพ่อแวะซื้อให้ คนขับรถลงมาบอกว่าปิด ก็เลยว่าโหยโทรมาคุณป้าบอกว่าไปไหว้พระค่ะ
ป่ะงั้นเราไปกันดีกว่า
ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เออโอเค น่ารักน่ารักกันไปเนี่ยค่ะ
อ่า
บรรยากาศรอบๆรั้วโรงเรียนมาดาม ถ่ายไปนิดนึงค่ะ ให้ไปเดินรั้วไปไปของโรงเรียน จริงๆมีร้านข้าวต้มผีดิบมีอะไรอีกนะ แต่ต้องเป็นกลางคืน
ป่ะป่ะป่ะ
อืมไปกลับบ้าน หลังจากเช็ดจานแล้วก็ซักได้ โอ้ยเหนื่อย แล้วก็นี่ค่ะ ขนมเปี๊ยะ ไส้ที่ชอบ โอเค เอาไม่ออกอีก คุณพระทำไมมันตัดยากอย่างนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นสี่ส่วนเล็กๆนะคะ คุณพ่อทานไม่ได้เนาะ น้ำตาลสูง คุณแม่ทานได้ คุณแม่ก็จะได้ชิ้นหนึ่ง นี่ ส่วนใหญ่มาดามเวลาจัดเบรกบ่ายให้คุณพ่อคุณแม่ก็จัดอย่างนี้ ส่วนมาดามก็กินที่เหลือค่ะ ส่วนมาดามก็กินที่เหลือค่ะ เดี๋ยวก็จะค่อยๆชิมเนาะ ตัดชิมเอางี้ดีกว่า ตัดชิมให้เพื่อนๆดูว่าอร่อยแค่ไหน มันไส้มันอร่อยอ่ะ คือเขาทำเนียนทำอะไรอ่ะ เออ เห็นไหม เขาทำเนียนทำอะไรเราก็ชิมนิดนึง เวลาเราอยู่เบื้องหลังครัวเราจะเป็นอย่างนี้แล้วนะ อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยจริง อร่อยมากค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้เหนื่อยมากเลยหนึ่งวันกลับมาดาม เห็นไหม บางทีมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ได้ทำเราก็ดีใจเนาะ เออ คุณพ่อคุณแม่ทานได้ โอเคนะคะ บ๊ายบายนะคะ แล้วพบกับ Madameprisy ใหม่ค่ะ มาเปิดครัวมาดาม บ๊ายบาย เรียบร้อย